สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง fituproducts ค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าการใช้แอปกรุงไทยในการขอเครดิตบูโร ดูคะแนนดูผลลัพธ์ต่างๆ ประวัติการชำระหนี้นะคะทำอย่างไรบ้าง โดยคุณสามารถนำข้อมูลเหล่านี้ค่ะ ไปยื่นกู้หรือว่าขอสินเชื่อนะคะ ได้เลยเนาะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ นอกจากแอปกรุงไทยแล้วเนี่ย ก็ยังมี ช่องทางอื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่คุณสามารถขอเช็คได้ ทีนี้แอปกรุงไทยนะคะ เราก็มาดูกัน เวลาคุณไปที่แอปใช่ไหมคะ ตรงคำว่าบริการตรงนี้ค่ะ ล็อกอินแล้วคุณก็ไปที่คำว่าตรวจเครดิตบูโรนะคะ โอเค จากนั้นภาพที่สอง คุณก็จะเห็นว่า คือมันจะมีบัญชีชำระเงินตรงนี้ค่ะ ถ้าสมมุติว่าคุณมีมากกว่าหนึ่งบัญชีของกรุงไทยนะคะ ก็สามารถคลิกเลือกได้ หรือถ้าเป็นบัญชีนี้ก็เป็นว่าเห็นยอดเงินแล้วที่สามารถชำระค่าขอขอเนี่ยค่ะ ขอเช็คเครดิตได้นะคะ ก็โอเค นะคะ ถัดมาชื่อผู้ขอตรวจเลขบัตรประชาชนเบอร์มือถือ รูปแบบการรับข้อมูล ก็จะมีอย่างเช่นอีเมลนะคะ ก็คือเขาจะส่งไฟล์ พี ดี เอฟ มาให้ทางอีเมลของคุณ โดยเขาก็จะมีอีเมล เนี่ยค่ะที่เหมือนคุณเคยสมัครไว้นะคะ หรือว่ามีไว้ในระบบในแอปนะคะ จากนั้นภาพที่สามก็คือกรณีที่คุณต้องการรับทางไปรษณีย์ คุณก็สามารถคลิกตรงนี้ได้นะคะ แต่ของ ของเราเองนะคะ โดยส่วนตัวรับทางอีเมล ก็ประมาณ หนึ่งถึงสาม วันนะคะ แต่ก็แป๊บเดียวโดยส่วนตัวได้ประมาณวันรุ่งขึ้นหลังจากที่ขอนะคะ ทีนี้ประเภทรายงานตรงนี้ค่ะ คุณก็ลองคลิกดูนะคะคร่าวๆ อันนี้ก็เป็นที่อยู่การจัดส่งว่าตามทะเบียนบ้านหรือเปล่านะคะ ลองเช็คข้อมูล อันนี้กรณีถ้าเกิดว่าต้องการรับทางไปรษณีย์นะคะ อ่ะทีนี้มาดูภาพที่สี่นะคะ ตรงประเภทของการรายงานเนี่ย เราก็มาดูเขาก็จะมีบอกว่ารายงานข้อมูลเครดิตหนึ่งฉบับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท หรือรายงานข้อมูลเครดิตและก็เอาคะแนนด้วย ก็แนะนำตรงนี้นะคะ หนึ่งฉบับอันนี้สองร้อยบาท ก็คือจะได้รายงานข้อมูลแล้วก็มีผลคะแนนให้เรามาด้วยนะคะ ภาพที่ห้าก็คือจะเป็นตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างจะได้มาประมาณนี้นะคะ คุณก็ลองเลื่อนดูได้นะ ทีนี้พอคุณคลิกถัดไปตรงภาพที่ห้าก็จะมาที่เงื่อนไขภาพที่หก ก็อ่านให้เรียบร้อยแล้วก็ยอมรับ จากนั้นนะคะ คลิกยอมรับตรงนี้ค่ะ ภาพที่เจ็ดนะคะ ก็ชำระเงินค่ะ ราคาสองร้อยบาท คุณก็ลองเช็คข้อมูลนะคะ พอทุกอย่างโอเคก็ยืนยัน แล้วก็มาภาพที่แปดนะคะ เนี่ยค่ะ ข้อมูลเงินประมาณนี้ค่ะ สองร้อยบาท จากนั้นภาพที่เก้าโอเค เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ก็รอรับนะคะ อันนี้ก็ให้ดูผลลัพธ์ค่ะ คือได้อีเมลมาแล้ว ได้รับอีเมลมาเนี่ยนะคะ เป็น e-report แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีไฟล์ พี ดี เอฟ เนี่ยค่ะ คุณก็คลิกดูได้เลยนะคะ ทีนี้พอคลิกแล้วคุณจะต้องมีรหัสผ่านในการเข้าดูนะคะ ก็คือเป็นความลับสุดยอดนั่นเองนะคะ ทีเนี้ยเขาก็จะส่งรหัสผ่านนะคะ มาให้ทาง เอส เอ็ม เอส เบอร์โทรศัพท์มือถือที่ได้ทำการลงทะเบียนไว้นะคะ อ่า ก็ประมาณนี้คุณจะเห็นว่าเนี่ยในกรอบสีเหลืองเนี่ยเป็นรหัสสำหรับเปิดดูนะคะ เพราะนั้นก็เอารหัสเนี่ยมาใส่ตรงนี้นะคะ นำรหัสมาใส่นะคะ อ่า พอกรอกเสร็จกดส่ง ก็จะมาที่หน้าข้อมูลแบบนี้ค่ะ นะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องใส่รหัสผ่านทุกครั้งนะคะ แล้วก็ตรวจเช็คข้อมูลต่างๆนะคะ รายละเอียดส่วนบุคคลของเรานะคะ อ่า ลองดูนะคะ เขาก็จะมีบอกวันที่สืบค้นวันที่รายงานผลอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เลื่อนมาเรื่อยๆนะคะ ในหน้าเดียวกันนั่นแหละ ก็มาดูประเภทสินเชื่อข้อมูลต่างๆนะคะ ว่าเคยมีบัญชีไว้กับอะไรบ้าง เคยกู้อะไร เคยผ่อนอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลสินเชื่อนะคะ ในช่วงเดือนไหนปีไหนแบบนี้นะคะ อ่า แล้วก็ด้านล่างจะเป็นคะแนนค่ะ เขาก็จะมีประเภทคะแนนเครดิต คะแนนเครดิต ระดับคะแนนเครดิต ความน่าจะเป็นในการชำระหนี้ของเรามีกี่เปอร์เซ็นต์ก็ประมาณนี้นะคะ อ่า คร่าวๆเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการตรวจเช็คเครดิตบูโรออนไลน์นะคะ ที่สะดวกรวดเร็วจริงๆค่ะ ก็ฝากติดตามช่องนะคะ แล้วก็วิดีโอใหม่ๆด้วยค่ะ